กราบนมัสการสมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง กราบนมัสการท่านเจ้าคุณพระราชปัญญาวชิโรดม กราบนมัสการพระอาจารย์ครูบาทุกรูป ดิฉันกันกนิษฐ์ขวัญพฤกษ์ค่ะ ก็ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการ101วันอยู่ในกลุ่ม3นะคะ101วันทำดีเพื่อแม่พ่อสานต่อปณิธานสมเด็จพระญาณวชิโรดมนะคะ ก็ทำให้ในแต่ละวันเนี่ยได้มีโอกาสในการที่จะทำความดีนะคะ ในส่วนตัวของดิฉันเนี่ยค่ะ ก็ได้ทำสมาธิเดินจงกรมและนั่งสมาธิทุกวันอย่างน้อยวันละ1ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ในบางโอกาสก็จะได้ร่วมสวดมนต์แล้วก็ฟังธรรมะบรรยายจากพระคุณเจ้าในแต่ละวันนะคะ สิ่งที่ได้รับจากโครงการนี้ค่ะ ก็คือเป็นโอกาสอันดีที่ดิฉันได้ตั้งมั่นตั้งใจตั้งสัจจะที่จะทำความดีตามที่ได้เป็นศิษย์พระอาจารย์หลวงพ่อนะคะ แล้วก็พระอาจารย์ครูบาทุกรูป ก็ได้ทำสมาธิฟังธรรมบรรยายเพื่อทำให้จิตใจเนี่ยนะคะได้มีพลังเพิ่มมากขึ้น ในแต่ละวันที่ได้ทำตรงนี้นะคะ สิ่งที่ได้ก็คือได้กำลังใจพลังจิตในการที่จะทำการงานต่างๆให้ลุล่วง ด้วยภาระหน้าที่ในแต่ละวันนะคะ เราก็มีปัญหามากมาย แต่เมื่อไหร่ที่เราได้มีโอกาสมาชาร์จ มาทำจิตให้เราสงบในแต่ละวันนะคะ ดิฉันก็รู้สึกว่าเรามีโอกาสในการที่จะชนะอุปสรรคต่างๆได้ดีขึ้นนะคะ ก็โครงการนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะ ก็อยากให้พระอาจารย์นะคะได้จัดต่อไปนะคะ แต่สิ่งที่เห็นก็คือพระอาจารย์พระคุณเจ้าทุกๆรูปเหนื่อยมากเลยค่ะ ในการที่จะทำให้ญาติโยมได้ร่วมกันทำความดีในแต่ละวันนะคะ ดิฉันก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุกับพระอาจารย์ แล้วก็ครูบานะคะ แล้วก็เพื่อนผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยค่ะ สาธุค่ะ